สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนมื้อนี้มาพ้อกับผมนิกรซองน้องนะจ๊ะที่เก่านะครับเนาะมื้อนี้พาพี่พาน้องมา ปิ้งปลาครับปิ้งปลาเข็งปิ้งปลาเข็งบ้านเฮานี่แหละ ปลาหมอนี่แหละปลาหมอไทยนี่แหละนี่ เพื่อนร่วมบ้านข้างหลังบ้านนี่แหละเพิ่นไห้มานี่เห็นบ่ครับเห็นบ่นี่นี่ห้าหกตัวนี่ตัวบักใหญ่เลยนี่ เอาไฟ อันนี้แล้วปิ้งเลย ไฟแห้งแล้วไฟแห้งแล้วไฟเริ่มไปนี่แล้ว เดี๋ยวสิเหียซะแล้ว
เอาเอาจานวางไว้ข้างบนที่เก่านะสิคะแล้วก็หยิบมาใส่
เอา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  เอาเอา เอาอย่าง
หยิบหยิบมือหยิบก็ได้
บ่มือมือหยิบบ่ได้ดอกเดี๋ยวมันติดเหีย เอา ทีละ หกโตเลยเนาะที่เดียวโหลด อย่างที่เดียวเลยเนาะครับเนาะ มันถึงจะบ่ไอ้นี่นะเอาหัวเขาในดีกว่าหัวเขาในที่สุกง่าย หัวออกนอกที่สุกยากอยู่ เอา เพราะว่าต้องหันหัวเขาหากันดีกว่า ถึงที่ได้สามตัวหกตัวพอดีเลย เดี๋ยวมากินก็ตำถั่วหน่อยมื้อนี้ กินก็ตำถั่ว แซ่บๆ เพื่อนร่วมบ้านเพิ่งก็ ดีใจดีเอามาให้ ปลากำลังมีไข่ปลาไข่หลายหลาย นี่แหละปล่อยไว้ทีละเนาะ
เอาไม้
พริกมากหน่อยเอา เห็นหนาเบิ้งเนี่ย <laughs> มีสัก สิบกว่านาทีมั้ง เป็นสิบนาทีมั้งถึงจะสุกนี่ เพราะว่าเตามันสูงแล้วครับเนาะ เตามันสูงไปหน่อย ไปตลาดไปเจอกบตัวบางไงเลยว่าเดี๋ยวว่าย่าง ตำสมกินสักหน่อยนะ ย่างของมันต้องใจเย็นนะครับเด้อ สามตัวนี่ก็ประมาณไอ้หกตัวนี่ก็ประมาณครึ่งโลได้ ไฟเริ่มแห้งหน่อย พลิกขางก่อน เพราะว่ายานมันใหม่แล้วครับเนาะ เริ่มเหลืองแล้วเริ่มเหลืองแล้ว เริ่มเหลืองนิดหน่อย ไฟแห้งหลายก็สิไหม้ ต้องค่อยๆใจเย็นๆไปเรื่อยๆ
คือพวกเกียร์ออกข้างๆเกียร์ทานออกข้างๆ
นะเคลียร์ เคลียร์ออกข้างเลย เคลียร์ไว้ข้างแล้วมัน ไอ้นี่แล้ว
ที่คีบอยู่ในนี้
เดี๋ยวเคลียร์ไฟเล็กน้อยเคลียร์ออกข้างๆ
พอพูดดังหน่อยก็พูด พูดแบบลืมตัวเบาๆ
บ่ได้กินมาโดนแล้วปลาปิ้ง เดี๋ยวมื้อนี้สิกินก็ตำถั่วแล้วหน่อย
ถั่วปลูกเองใช่ไหม
ถั่วปลูกเองอีกต่างหากไปบ้านเขาปลูกไว้ กรอบขนาด ฮ้อนก็ฮ้อน มาเจอไฟอีก <laughs>
ถ่านไม่แรงเลย
ต้องตะแคงลงสิแล้วมันถึงสิหางช่วงหางสุกก่อน ปกติก็ หันหัวไอ้ ปลาเขาหากันเนี่ยตรงกลางมันสิแห้ง
เป็นไงคะใกล้จะสุกยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลืองแล้วเริ่มเหลืองแล้วเริ่มเหลืองแล้วเริ่มเหลืองแล้ว
<laughs>
เริ่มเหลืองแล้ว
ไฟ ไฟแรงไปเปล่าคะ โอ้เหลืองน่ากินมากเลย <laughs>
เหลือง นี่
อืม
เริ่มสุกแล้วสุกแล้วเหลืองแล้ว เดี๋ยวใส่ถ้วยเนาะ
ไก่เขาขันดีจังเลย
อืมได้ได้ เอาสุกแล้ว สุกแล้วเด้อครับเด้อสุกแล้วนี่สุกแล้ว สุกแล้วเอาใส่จานเด้อ ใส่จานนะ
ใส่เลยพี่ <laughs>
เหลืองอ๋อยหอม
สุกยังตัวที่พี่เหมือนไม่สุกเลยอีกข้างนะ
สุกแล้วสุกแล้ว สุกจะนี่แล้ว สุกจน จานน้ำมาหน่อย
เอาไก่มันเรียกเพื่อนนอนแล้วจ้ะ
เอา คลิปนี้ผมก็ขอจบไปแค่นี้นะครับเด้อถือใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามส่องน้องนะจ๊ะเด้อครับเด้อเบิ่งกันไปยาวๆฮักกันไปโดนๆเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลายที่เข้ามาเด้อครับเด้อเดี๋ยวติดตามไปหาอีกสองสามมื้อนี่แหละ <laughs> น่ากินบ่ครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นหยัง เหลืองอุยๆเลย ไป เอาสวัสดีครับ